สาวกอควาแมนและ IMAX ฟังทางนี้ครับผม นี่มีโปรสุดพิเศษมาอีกแล้วนะฮะประชนภัยกับเจ้าสมุทรสุดคุ้มนะฮะ IMAX with Laser 3 มิติเลยทุกคน พารากอนซีนิเพล็กพอเทียซีนีอาร์ตไอคอนซีคอนิกเมกาซีนิเพล็กและเมเจอร์รัชโยธินนะฮะ เพียงแค่ 250 บาทต่อหนึ่งที่นั่งเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้นะฮะ โอ้โห และทุกคนถ้าเอสพานาดแคร์ไลน์นะ 3 มิติเลยนะทุกคน เพียงแค่ 200 บาทเท่านั้น โอ้ my god นะฮะ รวมไปถึงเวสเกตซีนิเพล็กนะก็เมเจอร์เซ็นทรัลเชียงใหม่ด้วยนะฮะ ก็ 200 บาทเช่นกันนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณเป็นสมาชิก MGen นะฮะ คุณจะลดเพิ่มไปอีกเลย 50 บาทนะฮะ โอ้ รีบหน่อยนะทุกคนถึงแค่ 10 มกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ และถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษานะฮะ ข่าวดีเลยคือ 120 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับที่ Westgate Cineplex Esplanade แครายนะก็เมเจอร์เซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับผม ส่วนสาขาอื่นๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพารากอนเอ็มคอเทียไอคอนเมกาบางนา หรือว่าเมเจอร์รัชโยธินก็อยู่ที่ 150 บาทนะฮะ โอ้โห คุ้มค่ามากๆเลยนะ